ก็กราบสวัสดีชาว Flight Simulator ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนาะผมจะมาสอนวิธีการลงเครื่องบิน Zibo Boeing 737-800 ของเกม X-Plane 12 นะครับผมก็จะเป็นยังไงกันบ้างงั้นก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมก็ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับหรือว่าเบราว์เซอร์ของเราเนาะแล้วก็พิมพ์ไปว่า Zibo 737 เนาะตัวดาวน์โหลดลิงก์มันจะเป็นอยู่ในเว็บแรกเลยก็กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเนาะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เราจะเจอกับตัวเป็นลิงก์ Google Drive นะครับ ก็ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ X-Plane 11 นะครับ ก็ให้คลิกที่โฟลเดอร์ด้านบนสำหรับใครที่ใช้ตัว X-Plane 12 ก็ให้คลิกที่โฟลเดอร์ด้านล่างเนาะ ทั้งภาค 11 และ 12 จะลงเหมือนกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัว X-Plane 12 เนาะ พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอตัวที่เป็นตัว full version เนาะ ก็คือตัวเต็มกับตัวที่มันจะมีเขียนเลข 1 เลข 2 เลข 3 เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นตัว patch นะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่มีตัวเต็มนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดตัวเต็มมาก่อนนะครับ พอดาวน์โหลดตัวเต็มเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ค่อยไปโหลดตัว patch เนาะ สามารถโหลดตัว patch ล่าสุดได้เลย ไม่จำเป็นต้องโหลดเรียงตามนี้เนาะ สมมุติว่าอันเนี้ย patch ล่าสุดมันคือเลข 04 ใช่ไหมครับ เราสามารถโหลดเลข 04 ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปโหลดเรียงเนาะ เราก็กดโหลดไปเลยแล้วก็รอมันโหลดสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาขึ้นอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของแต่ละคนไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมโหลดเสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดตัวไฟล์ zip ของทั้ง 2 ตัวมาเลยนะครับ เปิดแยกกันเลยเนาะให้มันเป็น 2 หน้าต่างแบบนี้นะครับ โอเค พอเราเปิดตัวไฟล์ zip ทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของตัวเกมครับสำหรับใครที่ใช้ Steam เนาะ ก็ไปที่แท็บของตัวเกม X-Plane 12 นะครับ กดคลิกขวา Manage แล้วก็กดไปที่ Browse Local File แล้วก็ตัว Steam มันก็จะพามาโฟลเดอร์ตัวเกมเลยนะครับ พอเราอยู่ในโฟลเดอร์ตัวเกมแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Aircraft นะครับ นี่เลยมันก็จะโล่งๆอย่างนี้นะครับผม ให้เรานะครับลากนะครับผม ลากไฟล์ zip ตัวเต็มเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ นี่เราลากตัวเต็มเข้าไปก่อนเนาะ ตัวเต็มมันจะมีชื่อว่า B737-800X เดี่ยวๆเลย ให้เราลากเข้าไปนะครับ แล้วก็รอมันแตกไฟล์อะไรสักครู่นะครับ โอเค หลังจากที่แตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โฟลเดอร์เข้ามาอยู่ในนี้แล้วเนาะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ B737-800X นะครับ แล้วก็ปิดตัว zip ที่เป็นตัวเต็มออกไปนะครับ จะได้ไม่งงเนาะ แล้วก็ให้เราเปิดไฟล์ zip ที่เป็นตัว patch ออกมานะครับผม ให้เรากด Ctrl A นะครับ เพื่อคลุมทั้งหมดเนาะ แล้วก็ลากใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ Boeing 737-800X แบบนี้ได้เลยครับ นี่ตัว Windows มันจะถามว่าต้องการจะ replace ไฟล์ไหม เพราะว่าชื่อเหมือนกัน ให้เรากด replace ไฟล์ไปเลยครับนะ เพื่อเป็นการอัพ patch ให้กับเครื่องบินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัพ patch ที่เสร็จเรียบร้อย เครื่องบินก็จะอยู่ในสภาพที่พร้อมบินแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของขั้นตอนการลงลายเครื่องบินกันนะครับ ซึ่งลายเครื่องบินที่ผมจะแจกนะผมจะแจกไว้ด้านล่าง description เนาะ จะเป็นในส่วนของตัวลายสายการบินนกแอร์นะครับ ก็สามารถกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราโหลดตัว ลายสายการบินนกแอร์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่โฟลเดอร์ Boeing 737-800X เนาะแล้วให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Livery นะครับผม พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เปิดนะครับผมไฟล์ zip ของลายนกแอร์มาเนาะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับกด Ctrl A แล้วก็ลากไฟล์ Livery เนี่ยใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ Livery เลยนะครับพอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเกิดไฟล์มันเรียงอยู่กันแบบนี้เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็ไปดูว่ามันติดจริงๆไหมนะครับก็ให้เราลองเข้าไปในเกมเช็คดูเลยนะครับว่ามันลงได้สำเร็จไหมนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดไปที่ New Flight เนาะ ถ้าลงเสร็จนะครับเราจะสังเกตว่ามันจะมีเครื่องบินเพิ่มมา 2 ลำนะครับก็คือเป็น Boeing 737-800 แล้วก็จะมีตัว X เพิ่มท้ายเนาะแล้วก็อีกลำหนึ่งก็จะเป็นตัวในส่วนของเวอร์ชันที่เป็น 4K นะครับผม ถ้าใครแบบคอมไม่ได้แรงมากก็ใช้ตัวธรรมดาแต่ถ้าเกิดใครคอมแรงประมาณหนึ่งก็สามารถใช้ตัว 4K ได้เลยนะครับก็เลือกใช้ตามที่คอมไหวเนาะแต่อันนี้ผมจะขอเลือกใช้เป็นตัวธรรมดาแล้วกันนะครับถ้าเกิดเราเลือกไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเราอยากจะเปลี่ยนลายเครื่องบินสมมติว่าพี่ครับอยากจะได้ลายนกแอร์ที่ลงเมื่อกี้เนาะให้เรากดไปที่ Customize นะครับแล้วก็ตรงมุมบนขวามือเราจะเห็นว่ามันจะมีชื่อของสายการบินอยู่นะครับก็ให้เราเลือกได้เลยมันก็จะมีลายทั้งหมดที่เราลงไว้เนาะจะเลือกอันไหนก็ได้เลยครับนะสมมุติว่าผมเลือกเป็นทะเบียน HSDBK แล้วกันนะครับเราจะสังเกตว่ามันเป็นเครื่องหมาย question mark ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นแค่ thumbnail เฉยๆเราสามารถกดในส่วนของ start flight ได้เลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะถ้ามันมีหน้าจอขึ้นแบบนี้นะครับผมก็การันตีว่าลงได้สำเร็จแล้วแน่นอนเราอาจจะลองเลื่อนในส่วนของตัว throttle ดูได้นะครับว่ามันเป็นไปตามที่เรา เลื่อนไปไหมเนาะโอเคเครื่องก็เร่งปกติเนาะเวลาเปิดแฟลปก็เปิดแล้วแฟลปก็ทำงานปกติดีแสดงว่าใช้ได้นะครับผมก็คือลงเสร็จสมบูรณ์นะครับผมไม่มีตรงไหนบักเนาะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะเช็คว่าเราลงได้ถูกต้องไหมให้หันซ้ายมาตรงแท็บเล็ตนะครับแล้วก็ข้างบนมันจะมีสัญลักษณ์ question mark อยู่ให้กดคลิกเข้าไปครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเวอร์ชันของเครื่องบินอยู่นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน 4.05.04 ตามที่เราลงไว้เลยถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราลงได้ถูกวิธีแล้วนะครับและก็ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ทุกคนกดไปที่ปุ่ม Shift บวกเลข4นะครับผมเลข4ที่เป็นพอสำเภาเนาะพอกดไปแล้วปุ๊บเนี่ยกดพร้อมกันนะครับมันจะพาเรามาที่มุมมองด้านนอกเนาะอันนี้ก็เพื่อที่จะมาดูว่าลายเราลงติดไหมสรุปก็คือลายเราลงติดเรียบร้อยดีนะครับก็เป็นลายในส่วนของนกแอร์ทะเบียน DBK นะครับผมนี่เลยก็ถ้าลงเสร็จสมบูรณ์ก็สามารถพร้อมบินได้เลยนะครับผมซึ่งคลิปวิธีการสอนบิน Zibo 737 เนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วอยู่ใน playlist ก็สามารถไปกดดูได้เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่แต่ว่าก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์และอยากจะแชร์ต่อก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ได้นะครับผมและก็ถ้ากด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอหรือว่า live stream ใหม่จากทางช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้าสวัสดีครับ